ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม
การบวชจิตหรือการบวชในนั้นเป็นสูตรของหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ หลวงปู่ดูกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการบวชทั้งในและนอกนั้นลำบากในยุคนี้ เราบวชในคนไม่รู้แต่ผีรู้เทวดารู้ การบวชในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญให้นึกว่าตัวเองเป็นพระจะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาข้างนอกเอง เป็นการบวชจากภายในไปหาข้างนอก คือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้น พอเราบวชแล้วเราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี เวลาเราแผ่บุญอะไรออกไป พลังงานก็ผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าฆราวาสนะ แค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้วทำไม่เกินสามปีจะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเราจะไม่พูดไม่ทำ แม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลย บวชจิตแล้วต้องสึกไหม ไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกัน เรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่อง เวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไป เมื่อไหร่อยู่ทางธรรมเราก็บวชใน ตื่นขึ้นมาก็ให้ทำ แล้วกราบพระหกครั้ง แล้วทำวัดสั้นๆอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบัน เวลากินข้าว อาบน้ำ เวลาว่าง เวลานอน ให้สวด ให้ภาวนาจนกว่าจะหลับ สามปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยน ทรงอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาล เป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ดูได้แนะเคล็ดในการบวชจิตไว้ว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเหล่านี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานุภาพสูงมาก จัดเป็นเอกขมบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว
สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง